พากันหลงไหล เพิ่นบ่ได้สอนแนวนั้นพระพุทธเจ้า คันอยากให้มีไส้ดังเงินนักท่องกับประหยัดขยัน อดออมแห้งไว้ดีๆบ่เป็นตาซื้อกับบ่ซื้อ อันนี้ไปให้พระตัวกินมัน อยู่บ้านอาตมา พระกรรมฐานมา3 องค์ ไปนอนอยู่โหนกลางทงผลเพิ่นบ่นอนวัด โยมพระกันลังไปจังหันหยาบหยาบปานเห็นขนมปังเตเฮีย พระอยู่บ้านเกือบสิบ่ได้กินข้าว ไปหาซุ่มผลมัด ทำบุญแล้วโอ้ยโผดขน่อยในท้อนว่าซั่น โผดหยังแหละไม่ออกโผดบ่ฝันอีหยังเนี่ยบ่อ้อคนนึงฝันอยู่คนเดียวไว้คนบ่ตายเพราะว่า จากฝันบ่ฝันดอกอันนั้นก็ได้เฝ้าแต่อยากฝัน เขาเจ้าบ่ถามก็อยากฝันอยู่แล้ว ฝันหยังน้อขอหน่อยว่าซั่นโผดผู้ขาดแน่จ้าเป็นทุกข์มันยากว่าซั่น ฝันเห็นเสือแม่ลูกอ่อนว่าซั่นเสือแม่ลูกอ่อนลูก3 โตว่าซั่น พ่อได้โตดีขาบไม่ไว้ยกสองขาหนา ไปไวเลยเนี่ยคู่ก็ไปแล้ว เมื่อไม่มาจังหันวัด ทำยถาสพี่จังขลมาใกล้ๆมาขาบโอ้ยขอน้อยว่าซั่น อันเสือลูกมัน3 โตเสือไม่ลูกอ่อนนี่แปลว่าอีหยังน้อขอหน่อยว่าซั่นอาจารย์ธุดงค์เพิ่นเว้าว่าซั่น อาตมาว่าแปลว่ามันสิกินหัวเจ้าว่าซั่น พากันเครียดปานไม้ทางดังบาดเนี่ย แปลว่ามันจะกินหัวเจ้า เสือซุ่มนี่กินได้หอดเข่าอยู่ในเล่า กินได้หอดไก่หอดเป็ดอยู่ตาราง ยกสองขาหนาไว้ไว้ไว้โอ้ยหามให้แปลกับบ่แปลบอกไปโดยที่ เปิดอาลาด หอดมือเลขออก 3-4 มือเพิ่นจุกเพิ่นบัดตาย จังมาวัด โอ้ยกันแม่นฟังความครูบาอาจารย์ก็สิบ่เป็นหายปานนี้ว่าซั่นหมดเข่าไป2 กระสอบเสือกิน จับไก่ใส่ย่างไปขายอีก ซุ่มบ่มีเข่า นั่น แม่หยังนั่นเสียเคราะห์บ่ ตืมเคราะห์ตัวนั้น อันนี้เฮาสิต้องเคราะห์นี่อยู่ในใจ คิดดีเว้าดีคำดีนี่เป็นเคราะห์ดีคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว เคราะห์ ชั่ว เคราะห์บ่ดี มานี่เลิกหาหน้าที่ แต่เฮาเนี่ยมักจะเบิ่งหมอ คันสิยกเคลื่อน มือใดมันดีพอใหญ่ผ่าพาดบาไปถามดอกไม้พร้อม คอยสิเอาบุญขึ้นเฮือนมือใดดี บ่ต้องไปหาถามดีคู่มือ คันสิไปลักคุ้ยย่ำใดหรือบ่ดีย่ำนั่นตำรวจจับย่ำนั่น เดี๋ยวนี้ย่ำดีเฮามาเฮ็ดบุญอีกซุ่มหนึ่งไปหาลักย่ำซัวเขา บ่ต้องไปถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่ามื้อใดดี หลังคนเพิ่นถือให้กว่านั้น คันสิลงจากเฮือนเพิ่นว่าตำราเพิ่นตำราโสธิเพิ่นว่า พวกพราหมณ์เขาเขียนโสธิแปลว่าสวัสดีปลอดภัย ลุกขึ้นสิไปค้าไปขาย ค้าขายหงายมือจะไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้เอามืออัดดังหันใจเบิ่งเพิ่นว่า คันหันใจทั้งขวาคองทั้งซ้ายมันฝืดให้ก้าวขาขวาออกไปสวัสดีเล่ทานเอ้ยเพิ่นว่า คันเอามืออัดทั้งขวาหันใจเบิ่งทั้งซ้ายหันใจทั้งซ้ายนี่คองทั้งขวานี่เปิด ให้ก้าวเท้าข้างซ้ายออกก่อนสวัสดีปลอดภัยเล่เพิ่นว่า เถื่อมันหันใจคองทั้งสองดังเด้เฮ็ดจังไดบาดนี่ สิบ่เต้นสองขาตกเฮือนตายบ่ มันพอกันเด้เนาะ คันสิเอาขาหนึ่งออกมันสิบ่ดีบ่เต้นสองขาเลยบาดนี่ ตายซ้ำตกเฮือน